สวัสดีครับ พบกับผม Tua Tor อีกเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับ ในซีซั่นแปด สัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมย้อนหลังเนี่ยผมไปทำให้ดูนะครับ ภารกิจต่างๆอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมจะพามา ลุยโรงนานะครับ ก็จะมาลองทำบั๊กในเวอร์ชันนี้ด้วยนะครับ ที่ใช้รถบั๊ก ตรงทางนะครับ ทางเข้ายังทำได้อยู่หรือเปล่า แต่เห็นหลายๆคนนะครับ ก็ยังทำกันได้อยู่นะครับ และในสัปดาห์ที่สามนี้มันก็มีภารกิจ สัปดาห์ที่สามก็มีภารกิจให้ทำเหมือนกันนะครับ คือให้ฆ่าวัวติดเชื้อด้วยปืนลูกซองสอง สองตัวนะครับ ก็เลยเข้าทางก็เลยจะมาลองทำพอดีเลยครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ ก็ต้องดูจังหวะนะครับ เนี่ยก็ขึ้นไปแล้วกดลงให้ทันด้วยนะครับ มันยังคิดว่ายังทำได้นะครับ ก็ลองลองไปดูนะเพื่อน โอเค ผมก็จอดเรียบร้อยครับ ก็ไปทดลองซอมบี้ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าบั๊กนี้ยังใช้ได้ครับ ก็ต้องดูจังหวะนะครับ อันนี้เป็นรถคันเล็กนะ มอเตอร์ไซค์คันเล็กก็ยังทำได้ครับ ถ้าเป็นคันที่ยาวกว่านี้ ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้ลองคันเล็กๆดูแล้วก็ยังได้นะครับ พอดีอันนี้เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วด้วยเดี๋ยวจะทำกิจกรรมหรือ ภารกิจสัปดาห์ที่สามย้อนหลังให้ดูนะครับ ต้องเป็นอาวุธที่ยาวนะครับ เพื่อไม่ให้ซอมบี้ตีถึงเรานะครับ มันก็เป็นการประหยัดสำหรับมือใหม่ได้อีกทางหนึ่งนะครับ แต่สำหรับคนที่มีของแล้วจะเคลียร์เลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไร อันนี้ก็คือจะทำลองทำคลิปดูนะว่าสำหรับคนมือใหม่จะได้ประหยัดแล้วก็ มีของได้มากขึ้นเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเป็นอาวุธหอกที่มีการ แต่งแล้วนะครับ เหมือนเสริมอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็ตีได้นะครับ ความยาวถึงนะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงบั๊กที่ประตูมันมันมันไม่น่าจะใช่บั๊กนะครับ เหมือนเหมือนว่าเป็นจังหวะนะครับ จังหวะของประตูที่เราจะให้อ้วนตีไม่ได้ เหมือนบังเกอร์ A นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ประตูของฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ อันนี้มันน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยดูคลิปผมไปแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวะนะครับผม ผมก็จะลองตีให้เพื่อนดูสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วผมจะตัดออกไปดูว่าผมจะมาเปิดกล่องฟ้าแล้วก็มาทำภารกิจฆ่าวัวนะครับผม โอเคอ้วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอตัดมาเลยนะครับมาดูที่ ภารกิจที่จะฆ่าวัวติดเชื้อด้วยปืนลูกซองสองตัวนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาด้วยครับอันนี้ก็เคลียร์ซอมบี้ไปแล้วนะครับผมเคลียร์ซอมบี้ไปแล้วบางส่วนนะครับ ถ้าถ่ายหมดมันจะเป็นการเสียเวลานะครับก็เลยเน้นๆกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับขอโทษด้วยนะครับแต่ก็เพื่อนๆก็ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและขอบคุณคนที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับต่อไปผมจะลงคลิปให้ ให้ตลอดนะครับว่าจะเดี๋ยวเราลองทำเป็น เวลาที่จะลงแน่นอนดีกว่านะครับถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจให้ผมได้ทำต่อไปนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โอเควัวตัวแรกผมก็ฆ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือวัวอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลองนะคือสมมติว่าเราไปฟันวัวก่อนที่ ตรงทางตรงประตูเนี่ยครับ ฟันวัวไปเหลือเลือดไม่ต้องเยอะอย่างเงี้ยเราใช้ปืนลูกซองยิงผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนใช้ได้ก็ลองทำกันดูนะครับแล้วมาบอกผมด้วยนะครับ โอเคก็ภารกิจวัวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ภารกิจนี้นะครับ ฆ่าวัวติดเชื้อสองตัวด้วยปืนลูกซองนะครับ ต่อไปผมก็อันนี้เป็นการ ฆ่าบอสนะครับ มันก็สำหรับคนมือใหม่ก็ยิงได้เลยครับปกติแต่ถ้าสมมติว่า สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วแบบอยากเก็บของหรืออยากเก็บปืนไว้นะครับ ก็ใช้บั๊กตรงประตูได้นะครับ สำหรับบอส ในโรงนานะครับ สำหรับผู้เล่นเก่าๆหลายคนแล้วเทคนิคการฆ่าบอสตัวนี้แบบง่ายมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าหลายคน สำหรับผู้เล่นใหม่ๆผมก็มีวิธีง่ายๆให้ทำนะครับแบบ ตรงประตูนี้ก็ทำได้ครับก็ต้องระวังแล้วก็ดูจังหวะกันให้ดีๆนะครับเพื่อน และสำหรับคนที่ยังไม่ได้ถังฟ้าจากบังเกอร์ A ที่นี่ก็มีลุ้นได้เหมือนกันนะครับก็ลองมาสองที่ดูครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้มอไซค์นะครับ เดี๋ยวนี้มอไซค์ได้ง่ายแล้วครับถังถังฟ้านะครับได้ง่ายมาก กะได้จังหวะได้สองครั้งพอดีนะครับแล้วก็หลบ สองครั้งตีสองครั้งแล้วก็หลบนะครับ โอ้ โดน ถ้าสมมติว่าโดนอันนี้ปุ๊บแล้วมันจะตีเรานะครับ มันจะตีเรา เสื้อผ้าเหมือนว่าเราโดนเนื้อเสื้อผ้ามันจะเสียเร็วหรือไม่ก็เสียหายเลยนะครับ อันนี้เสื้อผ้าผมมัน จะเสียเสียหายอยู่แล้วก็เลย ถูกทำลายไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ฆ่าบอสเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็เราจะไป เปิดกล่องฟ้ากันดีกว่าครับ ถ้าบางคนถามว่าทำไมประตูโรงนาไม่เปิดนะครับ มันเป็นการสุ่มเปิดบางครั้งนะครับผม บางครั้งก็จะเปิดให้ บางครั้งก็ไม่เปิดนะครับ แล้วแต่รอบนะครับ ถ้ามาบ่อยแล้วจะรู้นะครับผม อันนี้ก็บอกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เผื่อยังไม่รู้แล้วสงสัยว่า เห็นคนอื่นเปิดแล้วทำไมเราไม่เปิดนะครับ ก็มันเป็นแล้วแต่รอบเราเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ครับ แต่รอบผมมันเปิดนะครับผม ผมก็จะเคลียร์ซอมบี้เสร็จเราก็จะไปดูว่าจะได้อะไร โอ้เรียบร้อยครับ เกลือเลยครับผม <laughs> สีเทามาเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็ มาทำภารกิจเรียบร้อยนะครับ ส่วนภารกิจเดี๋ยวผมจะลงย้อนหลังให้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบหรืออะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้ว กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยว่าผมจะทำคลิป เป็นเวลาที่แน่นอนนะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ